นี่ก็เช้าของอีกวันนะครับสำหรับ การมาทำงานครับแบบ save cost นะครับมี นี่ก็เป็นด้านหลังรถนะครับ มันไว้นอน ก็มีเสบียงนะครับ เตรียมกันไว้ เป็นขนมปัง ก็พวกนมต่างๆนะครับเพื่อหิวก็กินได้เลย แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวนี้ตามปั๊มก็จะมี เซเว่นเซเว่นนะครับ มีมินิมาร์ทเยอะแยะครับ ไม่ต้องตุนอะไรเยอะ ขอแค่มีตังก็พอ นี่ก็เป็นพวก เสบียงของผมนะครับ เตรียมที่นอน ก็ มีที่ใช้ก็เป็น เนี่ยเป็นพัดลม อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี สามารถเสียบได้ทั้งคืน โดยที่แบตรถไม่หมดนะ ตัวนี้ก็ประหยัด สำหรับการติดก็ผมก็ห้อยไว้ตรงประตูรถนะครับ ตัวนี้ อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ห้อยเข้ามาแล้วก็ มันก็จะดูดอากาศเข้ามา เปิดกระจกไว้นิดนะครับ กระจกรถก็จะเปิดเยอะ เปิดพอให้อากาศ ไหลเวียนได้สี่บานนะครับตัวนี้ <coughs> เมื่อคืนบรรยากาศฝนตกด้วยนะครับ ก็เลย ทำให้ นอนหลับได้สบายเย็น อากาศค่อนข้างเย็นมาก ก็ เป็นบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวผมจะไปเตรียมแต่งตัวไปทำงานนะครับ เดี๋ยวลอง ก็นี่ก็จะแปดโมงแล้ว ก็เดี๋ยวเตรียมตัว ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เพื่อนๆก็มา รีวิวนะครับ กับ การใช้ชีวิตนะครับ อันนี้ชีวิตจริงเลย ไม่ได้ มีคอนเทนต์อะไรทั้งสิ้น ไปเดี๋ยวผมไปแต่งตัวกันนะครับ เตรียม ล้างหน้าแปรงฟันครับ อาบน้ำก่อน คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ สำหรับวันใหม่กับการเริ่มงาน อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับช่องด้วยนะครับ